สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาครับผมเนี่ยครับ เจ้าคุณปู่เบนซ์นะฮะจะมาปลุกเจ้าคุณปู่จากหลับไหลไปทำงานครับ จะมานอนอยู่อย่างนี้ไม่ได้ ช่างทอนบอกไปอย่างนั้นครับ ช่างทอนเบาๆใจเย็นๆนะช่างทอนนะเดี๋ยวมาดูครับวันนี้นี่ครับดูเจ้าคุณปู่ครับ แบบนี้ จะมาปลุกเจ้าคุณปู่แบบนี้ครับ โอ้ช่างทอนชอบแบบนี้อยู่แล้วเอาค่อยๆยางได้ครับเพื่อนมีงูเด้อ
ครับ
ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นานครับ
นานแล้ว
นานแล้วครับนี่ครับ เจ้าคุณปู่เรานะครับ ก็ เดี๋ยวจะ มาฉุดกระชากลากถู <laughs> แต่ว่าคันนี้มันขวางทางอ่ะ ช่างทอนจะเอาไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมพาเดินรอบไปฝั่งนู้นเคนมันนี่ทำงานได้บ่ว่าพุทธจะโดนแล้ว นี่ครับ มันมีคันนี้ขวางทางเลยอะ <coughs> มีซากคันนี้ขวางทางจะทำยังไง โอ้ยช่างทอน มันจะติดได้จะทำงานได้ไหมเนี่ย ดูดิ ดูสิครับ โอ้ล้อ จมดินเลยอะช่างทอนดูดิ เราจะทำยังไงล่ะทีนี้ ดูครับอ่ะมาดูเครื่องนะฮะ โอ้สภาพพี่น้องสุดๆครับ วันนี้มาปลุกเจ้าคุณปู่กันนะฮะเดี๋ยวให้ช่างทอนเตรียมแบตเตอรี่ก่อนนะครับ ครับมา ครับมาดูเครื่องนะฮะ มาดูเครื่องกันครับ ได้ดึงออกอีกแล้วครับ ช่างทอนชอบแบบนี้ครับ
ดึงออกครับ
มันติดบอลทอน โดนเลยดิ
โดนแล้ว ปีมันดิ
ฮะ
ปีวะปีเนาะ
หลายเฮ้ยเกินปีแล้ว
เกินปีเนี่ย
จอดอยู่นี่
จะล้ม
โอ้แต่ว่ายากกว่านี้ก็เจอมาแล้วใช่ไหมช่างทอน ดูครับดูเอาค่อยๆดึงนะช่างทอนนะ เอามาครับ ช่างทอนชอบแบบนี้ครับ เอ้ย
แล้วดูดเลยดูดเลย
เอามาครับ
ดูดให้ยักเครื่อง
ช่างทอนชอบแบบนี้ครับเป็น เรื่องแปลกครับที่ช่างทอนชอบในลักษณะแบบนี้ครับ <laughs> จะมีต่อมีแตนเนอะ
จะถามหามัน
อย่าถามหามันนะช่างทอน
พอ แต่ตาถ้ามันเห็นงานได้ เอาเขาสิยกขึ้นเอารอหนาร้อยจะออกในห้องเด้อ
นี่ครับช่างทอนวางแผนแล้วครับถ้าทำงานได้ที่ล้อที่มันจมดินตรงนี้ใช่ไหมช่างทอน แล้วจะค้ำโตขึ้น
แมน
จะใช้ขาค้ำขึ้น
ใช่
แล้วก็ลองล้อ
ร้อย
เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะขับขึ้นไปใช่ไหม
จะโยกให้มันเลยหลุมนิดนึงก่อนไปใกล้ๆนั้นแล้วยกหนี
มันโยกมาบ่ได้มันติดที่เก่าเลยท่อน
ติดบ่
เนี่ยมันติดมุมนี้ที่เก่านี่ ดูช่างทอนกำลังวางแผนครับ เนี่ยติดมุมเนี่ยไอ้วาเค้นยกได้เลยดิ
ได้
ยกหัวเบี้ยงออกไปแล้วก็แล่นอ้อมออกพูดเลย
ได้ยก
ยกหัวเบี้ยงลองมึงอ่ะมาครับช่างทอนต่อระบบสตาร์ทดูดิมันจะติดไหมอ่ะ มันจะทำงานได้ไหมให้ที่พูดกันเนี่ยหมายถึงว่าถ้ามันทำงานได้นะ ที่พูดกันอยู่เนี่ยหมายถึงถ้ามันทำงานได้อะเจ้าคุณปู่เบนซ์อะ ช่างชัยทำอะไรครับ เติมน้ำมันเอามาเดี๋ยวเดินอ้อมนี่ครับคันนี้เป็นอุปสรรคครับคือลูกค้ามาซื้อเฟืองท้ายซื้อคันหน้าไปเรียบร้อยเครื่องก็ติดนิ่มนะเนี่ย เดี๋ยวให้เขาลงมาตัดคันนี้เราตัดทิ้งไปเลยนะฮะเอกสารชุดโอนเรียบร้อยตัดทิ้งไป ไม่ยากครับเพราะหมดอะไรไปแล้ว ดู ช่างชัยเติมน้ำมันแล้ว นะฮะ เดี๋ยวช่างทอนกำลังเอา แบตเตอรี่ไปใส่ ช่างทอนแบตเตอรี่ใส่ปุ๊บ ดูฝั่งนี้ครับ ดูนะครับ จมครับ จม ใส่แบตเตอรี่ก่อนครับ ช่างทอนชอบใช่ไหมครับแบบนี้ครับ
ชอบ ชอบแบบนี้
ท้าทายความสามารถตัวนี้เดิมดีนะดูดิ เดี๋ยวเอาไปจอดข้างหน้านะช่างทอน เอาใส่แบตเตอรี่2หน่วยนึงบ่ เอาหน่วยเดียวนึงบ่
เอา
ฮะ
เพื่อไว้
เอาแม่นบ่
ครับ
เอาสตาร์ทดิ มาครับครั้งแรกจะติดไหมครับ
เดี๋ยวได้เผาหัว
บ่ มีขาดบ่ขาดยังอยู่บ่
ขาดลง พ่อไป
อ้าวเดี๋ยว เอาเลยเอาถ้ามันจะติดก็ติดเลยเอา เผาหัวใช่ไหมเผาหัวสัก2 ครั้งเอา โอ้แบตเตอรี่แรงครับ
โอ้แบตแรงแบตแรง
แบตเตอรี่แรงครับแบบนี้ครับ
ฮะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม
<laughs> มาครับช่างชัยครับช่างทอนเรียกหาตัวช่วยแล้วครับ มาอีกหนึ่งลูกครับ อีกหนึ่งลูกมาเลย นี่ครับ ลีมูซีคู่ใจช่างทอนกับช่างชัยนะครับตัวนี้ ก็เนี่ยครับร้านเราก็ ตรงนี้จะเป็นหลังร้านผมนะเดี๋ยวให้เขาใส่แบตเตอรี่ ตรงนี้เป็นหลังร้านนะครับเนี่ย หลังร้านผมจะอยู่ตรงนี้หน้าร้านจะอยู่ฝั่งถนนนู่นเป็นถนนนะ ตรงนี้เป็นหลังร้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยืนฝั่งนี้ดีกว่า มาครับไม่ได้ทำงานนานแล้ว มันจะติดได้ไหมทำงานได้ไหมเรามาดูกัน อุ้ย โอ้ยมันกระจมครับโพดมึงไง จมเกินครับ
ตั้งแต่มาตาล้านเขาบุเนาะ
ดูเลยครับ ฮะ
มีบุญแล้ว
มาตาล้านเขามาลงมานี่ได้ไหม
แต่โดนๆพุ่นอ่ะ
โอ้ยพูดแล้วไปยกอันนี้ก็แอมไม่โค้ยังยกงานยกอยู่
<laughs> เออ เราวันนี้เอาเฮ็ดงานกูขอนแก่นจนแล้วก็ย้อนคันนี้บ่ได้จ้างรถเข็นยาก
บริจาค
ถ้าผมมีคันนี้เนี่ยหนักเลย
ดึง
ดูครับเดี๋ยวมารู้กัน จะติดไหม ช่างทอนลองสิ มาครับ เอาจะติดได้เนี่ย ไอ้ เครื่องมันเคยติดมันต้องติดได้ครับ ช่างทอน เอา วอร์มเดินเครื่องไว้ครับ วอร์มเครื่องเดินไว้ครับ มันเคยติดมันต้องติดได้มันไม่ยากนะรถอ่ะ แต่ว่า จอดทิ้งแบบเนี้ย โอ้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยดูดิครับ มันจะพาตัวมันขึ้นได้ไหมเนี่ย โยกดู จิร่องคำห้องมึงก่อนบ่ เอาจังสิคำแล้วเอาเค้นมาวันเค้นมาดูเค้นใส่งานได้บ่ได้ไปยืนรอฟังพุ่นไป มาเรามายืนรอเขาฝั่งนี้ครับ โอ้ ดูควันครับ เหมือนฉีดยุงอะ <laughs> เหมือนอสมมาฉีดยุงอะ ปิด ช่างชัยปิดเครื่องครับ ไอ้ไส้มีน้ำบ่ล่ะ น้ำมีบ่ หมอน้ำอ่ะ ดูครับ เดี๋ยวดูเคนนะ เอาขยับแล้วครับขยับแล้ว ทอน เอาเคนขยับแล้วครับ รู้เรื่องแบบเนี้ยช่างทอนหมุนมาเลยหมุนมาเลยหมุนมาหมุนมา หมุนมาครับหมุนมา มาแล้วครับ โอ้โหน้ำที่หมุนมาแล้วครับหมุนมาแล้ว หมุนมาแล้วครับ ลูกค้ามาเรียกอ๋อมาดู ลูกค้ามาดูเสื้อเผา โอเคเดี๋ยวรู้เรื่องครับ เดี๋ยวพาช่างทอนขึ้นไปทำเสื้อเผาก่อนเนาะ
ว่ามันเอียงแล้วพี่
แล้วค่อยมาคุยกันอีกครั้งนึง
ดันไป
ทอน ลูกค้ามาเมืองไอ้เสื้อเผา ZM ที่เขานับรอบมื้อนั่นน่ะ ข้างบนไป เดี๋ยวไปเอาเบี้ยวเอายังมาดับเครื่องไปก่อนก็ได้ อ่ะไปทำ
เอาโทรไปนะ
เดี๋ยวเราไปหน้าร้านก่อนนะฮะเดี๋ยวไปเอาเคนเอาอะไรให้ลูกค้าก่อน ไม่ใช่เคนเอาเฟืองท้ายลูกค้าก่อนช่างทอนดับเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับทำงานได้แบบนี้คงไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวขับขึ้น ไปข้างบนน่าจะขับได้อยู่เดี๋ยวให้ช่างทอนจัดการดูครับผมไปหน้าร้านกันครับ
รถคันนี้ว่าตันทางใครนะครับขึ้นมาสบายเลย
ฮะ ถ้าคันนี้บนตันทางครับวืนๆไอ้นี่ก็ได้บ่เป็นหยัง
โอ้ยสบายเลยแล่นออกมาได้
เขายกวันมากก็คือให้มันแลนว่นน่ะ แลนว่นได้อะแม่นบอกเจ้าว่า
แม่นครับแม่นนะ
คือยกวันมากแล้วก็แลนว่นอ้อมออกพี่เลยน่าจะได้อยู่ไม่มีปัญหาหรอกถ้าแลนบ่ได้ก็ เอารถไถมาดึงซอยอีกแรงนึง
หนึ่ง
อ่ะไป อ่ะมาครับ
แป๊บเดียว
เสื้อเผาเส้นนี้ครับ
ขอแป๊บเดียว
จะไปอยู่เพชรบุรีไหม วันนั้นเฮียเขาก็ดูที่เราตัดคอนเทนต์ไปนะเฮียเนาะ
ครับ
<laughs> พอเฮียคนก่อนไม่เอาเฮียคนนี้แกก็มาดูครับวันนี้ แกก็อยู่นู่นนะครับอยู่เพชรบุรีแต่บ้านอยู่บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับก็เลยมาดูอ่ะวันนี้ผมว่าก็น่าจะจบแหละไม่เหลือหรอกแต่ว่า เฮียเขาจะขอดูให้มันชัวร์ก่อนว่ามันเป็นเฟืองไหนกันแน่นะครับ นี่ครับ ก็จะนับอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันกำลังโทรปรึกษากับระดับปรมาจารย์อยู่ว่าจะเอาแบบไหนเอาให้มันชัวร์ๆถ้าไม่ชัวร์ก็ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะฮะ นี่แหละครับ ก็เปิดนับกันไปราคาผมแบ่งปันราคาพิเศษอยู่แล้วครับไม่ใช่ปัญหาครับมาหาผมอะ ค่าน้ำมันค่าอะไรผมเหลือให้ตลอดนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกัน ว่ามันจะจบไหมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ช่างบางช่างทอน วันนี้ช่างทอนอยู่ครับ
คุณหาเหล็ก คุณหาเหล็ก
ขูดหาเลขครับ
คุณหาเหล็กให้หน่อย
เพราะว่าฮะเอาหาน้อยบ่
ว่าหาหน่อยมาแรง
หาน้อยมือแรก <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวรู้นะครับว่าจบไม่จบเดี๋ยวหมุนดูนะครับผม
เจเซท็อปอยู่ไหม
โอเคครับ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวต้องไปเจอย่างตลาดเดี๋ยวบ่มีหยังไปอุ้ย
บ่ยากบ่ยาก เดี๋ยวผมจัดการให้ครับเรื่องบิลเรื่องเอกสารครับอ่ะโอเคครับเรียบร้อยขึ้นรถเสร็จก็ ผมกับ
ถุงมือ
ช่างทอนไปต่อครับ
ข่อยเอาถุงมือข่อยไปไว้ไหนล่ะ
ไปขึ้นรถแล้วครับทีนี้ มันเนี่ยครับไม่ใช่ปัญหาครับ ก็เฮียเขาอยู่ไกลครับผมก็บอกว่าอ่ะผมช่วยค่าน้ำมันมาเอาเลย เฮียบอกไม่ต้องเปิดสวยขนาดนี้ครับไม่ใช่สวยธรรมดานะเกิดมาผมไม่เคยเจอ แท่นยังไม่สึกเลยอ่ะดูดีครับ น็อตกับน็อตเดิมอ่ะผมเกิดมาไม่เคยเจอครับสภาพสวยแบบนี้นะฮะ
บ่เป็นหยังวางไปก่อนละเดี๋ยว ย้ามนั่นเดี๋ยวไปจับอะไรบ่มีถุงมือ
นี่ครับโอเคเรียบร้อยขึ้นรถครับผม
เดี๋ยวมีถุงมือได้ป่ะ
เป็นคอนเทนต์เดียวกับปลุกเจ้าคุณปู่เลย ไป ขึ้นรถครับ เรียบร้อย อ่ะ มา ไปครับ ลงแล้วครับ ร้อยครับ ไป
เอาตรงนี้ครับ
ขอบคุณครับมาครับต่อครับ หลังจากที่ไปยกเฟืองท้ายขึ้นรถเมื่อกี้เนาะมาต่อครับต่อ ช่างทอน ตั้งขาขึ้นแล้วจะยกแล้วครับ เดี๋ยวจะเอายังไงไปยังไงก็ว่ากันไปอีกครั้งหนึ่งครับ จะยกส่วนไหนไปมุมไหนครับดู ตั้งขาแล้วครับเอียงแล้วครับฝั่งนี้ตั้งแล้ว ตั้งแล้วครับ ตั้งฝั่งนี้ขึ้นแล้วครับ ตั้งขึ้นทั้งสองฝั่งเรียบร้อย
เอ็นแล้วเอ็นแล้ว
ดึงขาออกมาก่อน ขามาก่อน
ครับ ลมหนาวพัดเย็นเสีย <laughs> อีสานบ้านผมลมหนาวแล้วครับ FC พี่น้องเฮานะฮะ ลมหนาวแล้ว ช่างทอนตั้งขาแล้วครับมาครับ จะสอดแล้วจะยกละ
สอดไตแล้วบ่ท่าน สอดอุ้มกับที่แล้วบ่
อุ้มคัสซีเลยเด้ออุ้มคัสซีเลยเด้อ มีไม้อันนึงสอดเข้าไปได้ไส้
มึงยังฟังอยู่ป่ะนี่
เห็นไหม สอดเข้าไป ครับ ดูครับ เจ้าคุณปู่จะแรงไหม
นี่ซื้ออยู่
<laughs> มุดครับแผนกมุดครับ ช่างชัยแผนกมุดครับ แล้ว หาไม่ดันไปนะไอ้ไส้ได้แล้วได้มั้งเนี่ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับ อุ้มผ่านคัสซีมาตรงกลางเนี่ยครับ มา ไม่น่ามีปัญหาแบบนี้ สรุปเปลี่ยนแผนครับสรุปครับเปลี่ยนแผนครับจะลองมาห้อยท้ายแล้วก็ดันออกมาครับ ต่อครับ ไม่รู้จะเป็นวิธีการที่ถูกต้องหรือเปล่า แต่ก็จะลองดูครับจะดึงหางตัวนี้ปัดไป แล้วก็จะเอารถตู้คันนี้ออก อ่ะมาต่อครับ เมื่อกี้สายเข้าบ่อยแล้วก็พักเที่ยง สรุปช่างทอนจะลองแบบนี้นะครับเนี่ย จะลองโยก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 แล้วก็โยกโยกโยกแล้วก็ออกมาเนี่ยครับเนี่ยจะลองออกมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะออกได้ไหม จะลองดูนะฮะฮะ ย่าวบ่ ย่าวซ้ำเด็ดเลยนี่ ดันไปพูดได้บ่ นี่ครับ จะลองแบบ ไม่ต้องขยับรถอะดูจะเป็นยังไง อ่ะมารู้แล้วรู้แล้ว ช่างชัย เดี๋ยวเอาเคนมา นี่สักหน่อยอ๋อไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวลองดูถ้ามันติดค่อยยกออกนะ ถ้ามันติดค่อยยกรถตู้ขยับมานิดนึง อ่ะเนี่ยครับช่างทอน ค้ำลอยละค้ำลอยแล้วทีนี้ตรงที่มันเป็นหลุมอ่ะ ที่มันเป็นหลุมอ่ะจะเอาไม้เข้าไปเสียบจะลองครับเอาไม้เข้าไปเสียบลองนะ แล้วก็จะขับออกมาดูครับมันจะกู้ออกมาได้ไหมเฮ้ยผัดค่ำเราคืองามเถอะวะ ภารกิจ กู้เจ้าคุณปู่ เอายังเกาะ แม่ไปใส่ โอ้ยไปหากินปลาบ่ เดี๋ยวให้ช่างทอนเอาหาอุปกรณ์มาลองก่อนนะครับ เอาไม้เสียบเข้าไปลองครับ ไม้เสียบไปลองละ มันยาวเกินไปไหมช่างชัย นะ เดี๋ยวไปดูช่างทอนเอาไม้เสียบครับ ไม้เข้าไปลอง งานถนัดของช่างทอนครับ ถ้าอยู่ยากๆแบบนี้ช่างทอนชอบครับมันช่างทอนบอกผมว่ามันท้าทายดีครับ มันได้ใช้ความสามารถอ่ะงานยากๆแบบนี้มันเหมือนเป็นการฝึกหัดความรู้ของตัวเองไปด้วยครับ ตัวมันจะขึ้นไหม ข้างหน้านิดหน่อยไหม เนี่ย จะจักหน่อย ย้ายไปเอาเสียมให้แป๊บนึง เดี๋ยวผมไปเอาเสียมให้เขาก่อน หลังจากลองเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวช่างทอนลองวางดูมันจะโยกได้ไหม น่ะ ถือว่าได้แล้วได้แบบนี้ได้ แล้วครับแบบนี้
ไปบ่
ได้แล้วได้ ตัวเนี้ยหดเข้าไปเนี่ยตัวนี้ยังไม่หดเลยเนี่ย เอาเขาได้วะเนาะวะเนี่ย
แล้วถ่ายรูปกัน
รอลมก่อนครับ เดี๋ยวหดก่อน
ตายเยอะเลยวัน
ได้หรือยังเอาลองดูดิ มีหรือยัง
บ่
เอาแล้วเว้ย
เอาบ่เอาแม่เอา
คาร์ดมันไม่มีลมมันจะเร่งเอาแบบไหนอีพอ
นี่เขาเร่งแล้วรถมันเขาแล้ว
กึบ กึบ
ฮ่าฮ่า
ปั๊มคาร์ด
นี่บ่ล่ะมันขาด
แตกเด้อแตกเด้อ เดี๋ยวดูปั๊มคลัตช์ก่อนนะครับ นะครับสูตรใหม่ครับ เข้าเกียร์แล้วสตาร์ทเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ครับตั้งทอนจะเอายังไงครับทีนี้ หาวิธีใหม่มันเบามันวะ ลองดูใหม่เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าเอาลองดูใหม่ช่างทอน เข้าได้ไหม กึ๊บเอาเข้าได้แล้วครับ โอ้ ฟรีครับฟรีไม่เสียตังค์ครับสรุปไม่เสียตังค์ แต่สรุปก็คือทำงานได้อะ สรุปตอนนี้มันทำงานได้แล้วนะแต่มันติด กีดขวางเฉยๆอ่ะมันก็เลยต้องเนาะอย่างว่าแหละ เอาโอเค เนี่ย ก็ถือซะว่าปลุกคุณปู่จากการหลับไหลได้ เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังพอช่างทอนพอเดี๋ยวพัง นะฮะเอาโอเคเอาอย่างงี้ เราจบแล้วดับเลย ดึงดับช่างชัยระบบดับอัตโนมัติ โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเรามาตัดคันนี้ ค่อยเอาขึ้นถ้าแบบนี้มันเอาขึ้นไม่ได้ ก็ถือซะว่าปล่อยให้มันแห้งไปอีกอ้าวโอเคถือว่าทีมงานช่างทอนประสบความสำเร็จครับ <laughs> ที่สตาร์ทขึ้นแต่มันกู้ไม่ได้ก็เรื่องธรรมดาแล้วมาจอดกีดขวางเยอะฝั่งนั้นก็เป็นนาข้าวเขาเนาะฝั่งนี้ก็มีรถขวางอะไรขวางเต็มเลยอ่ะ มันเอาออกไม่ได้อ่ะ ก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือต้องย้ายนี่ออกมันก็จะเป็นงานช้างเดี๋ยวเรา จะมาตัดคันนี้นะฮะให้ช่างชัยมาตัดคันนี้ทิ้งก่อน ตัดเสร็จปุ๊บแล้วก็เราค่อยจัดการนะครับอ้าวโอเคท้ายคลิปแล้วฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ 0879519226 095664 43826 นะครับ คลิปนี้แค่ติดได้ทำงานได้ยกได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วไม่เป็นไรถือว่ายังใช้งานได้อยู่ ถึงจะกู้ขึ้นมายังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีเครื่องกีดขวาง ถ้าไม่มีเครื่องกีดขวางขึ้นได้แน่นอนอ่ะนี่ครับ ช่างทอนชอบแบบนี้ ช่างทอนขอบคุณ FC เราหน่อย ขอบคุณครับ นี่ครับมาติดคันนี้ช่างชัย สวัสดี FC หน่อย ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ ครับผม